ส
Oh shit.
วัสดีครับผม คลิปนี้มาอยู่ในเกม
Here we go again.
Roblox ใน map The Wild West นะครับผม ซึ่งมันอัปเดตอีเวนต์ฮาโลวีนมาใหม่นะครับ ผมก็จะมารีวิวเจ้าปืนใหม่นะครับผม เดี๋ยวของอย่างอื่นเอาไว้ทีหลังนะครับ ก็หลักๆก็จะมีกระบอกนี้นะครับ ที่แบบเข้ามาใหม่นะทุกคน ที่แบบเป็นอีเวนต์ที่แบบสุด exclusive เลยนะครับ ก็กระบอกนี้มีชื่อว่าโมเดลสามนะครับ เติมท้ายด้วยคำว่า lightning นั่นคือปืนโมเดลสามที่เป็นสายฟ้านะครับทุกคน ก็ขอดู damage ก่อนละกัน damage ก็จะอยู่ที่ ยี่สิบ ถ้าโดนหัว สี่สิบ นะทุกคน คูณสองอะ damage อะเอาเรามาดูการยิงของมันเลยอะดูรูปร่างปืนก่อนละกันอะนี่นี่รูปร่างปืน อาจจะเห็นว่าอะไรนะ ไอโม่มันหมุนตลอดอยู่เวลานะครับ แล้วก็เป็นรูปร่างสายฟ้าแล้วก็เหมือนมีนาฬิกาเวลาแนว steampunk อะทุกคนลองกดยิง โอ้โหเย็ดเข้และและอีกอย่างนะครับด้วยความว่ากระบอกนี้มันเป็นโมเดลสามเราจึงสามารถ hip fire ได้อย่างนี้เลยนะครับทุกคน โอ้โหไม่ตายก็ให้มันรู้ไปดิครับทุกคน อ่าผมก็จะมาพูดถึงวิธีการได้มาเลยนะครับอ่าวิธีการได้นะครับ อย่างอื่นเราต้องมีไม้สายฟ้าสองท่อนนะครับผม ซึ่งบางคนก็อาจจะเก็บไว้ในธนาคารนะ เออผมเก็บไว้ในธนาคารสามท่อนนะทุกคน อ่า เมื่อเรามีแล้วให้เรารีบเลยนะครับ ระหว่างที่เรากำลังมาโบสถ์นะ ให้เรารีบมาโบสถ์นะ อย่าโดนคนอื่นฆ่าเชียวละเดี๋ยวเสียดายไม้สายฟ้านะทุกคน โอเคนะครับ เมื่อเรามาโบสถ์นะครับ เราก็จะเห็นอ่า นี่นี่นี่อยู่ด้านไหน เหมือนบาทหลวงอยู่ด้านไหนนะทุกคน ชื่ออะไรวะ ขอดูก่อน ชื่อ Pastor อีเวเลตนะครับผม อ่า แต่เราอย่าไปสนใจนะครับ เราเดินทางดิ่งมาตรงนี้นะทุกคน แล้วก็เดินลงบันไดนะครับ อ่า เดินมาเลยนะครับผม อ่า เราก็จะเจอกับด็อกเตอร์คนหนึ่งหน้าตาชั่วร้ายชั่วร้ายหน่อยนะทุกคน แบบวางแผนสมการไอน์สไตน์เพียบเลยเนี่ย เนี่ยฟิสิกส์อะไรเนี่ย อะตอมอะไรเนี่ย อ่ะ แล้วก็ทำการ give item นะครับ ถ้าเกิดเรามีไม้สายฟ้านะ เมื่อ give item แล้ว ไอ้บาทหลวงที่อยู่ด้านบนก็จะวิ่งลงมาด้วยนะครับผม วิ่งลงมา แล้วอีเวนต์ก็จะเริ่มนะครับ ไอ้ด็อกเตอร์คนนี้ก็จะโดนกระแสไฟฟ้าดูดอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวก็จะลอยขึ้นนะ แล้วซอมบี้พวก mini boss อะไรก็จะเกิดเต็มเมืองเลยนะทุกคน อ่าโอเค แล้วเราก็จะต้องหาวิธีหยุดความชั่วร้ายของไอ้ด็อกเตอร์คนนี้นะครับผม โดยการหยิบเซรุ่มนะครับ เป็นเซรุ่มเปล่านะ เออ เป็นกระบอกเซรุ่มนะ อ่ะ ลืมบอกนะครับ หลังจากที่เราเริ่มอีเวนต์เราจะได้เข็มฉีดยามานะ แต่ผมไม่ได้เอามา ผมเก็บไว้ในธนาคารนะ เออ แล้วเราก็หยิบเซรุ่มมานะครับ หยิบมาสักห้าสิบอันก็ได้นะทุกคน อ่ะ หลังจากนั้นเราก็ออกไปฆ่าซอมบี้รอบเมืองเลยครับ เวลาเราฆ่ามันตายเนี่ย เราสามารถหยิบเข็มฉีดยาแล้วก็มากดตัว E ที่ซอมบี้นะ เพื่อดูดเลือดนะครับ เลือดมันจะเป็นสีฟ้านะทุกคน รวมรวบรวมกับคนที่อยู่ในอีเวนต์ให้ได้แบบประมาณห้าสิบอันนะครับ ทางที่ดีก็คือหยิบมาเยอะๆเลยนะครับทุกคน พอรวมกับคนอื่นได้ห้าสิบอันแล้วแล้วแล้วก็เดินไปแลกกับไอ้ บาทหลวงที่อยู่ด้านล่างนะ ซึ่งตอนนี้มันยังอยู่ด้านบนอยู่นะ เออผมพูดอาจจะงงๆเพราะอีเวนต์แม่ง อีเวนต์แม่งงงจัดนะทุกคน ผมก็งงเหมือนกันเนี่ย เออหลังจากเรา ทยอยกันมอบมอบเซรุ่มเลือดซอมบี้ให้กับไอ้เนี่ยละ ไอ้ด็อกเตอร์ก็จะตายนะทุกคน เพราะว่ามันจะใช้ เลือดซอมบี้ในการหยุดไอ้เครื่องอยู่ด้านล่างนะ เออ กูพูดงงอีกแล้วเนี่ย เออ หลังจากหยุดได้ปุ๊บ ปืนก็จะปุ๊บเข้ากระเป๋าเลยนะ แล้วเราก็จะได้ชุดสุด exclusive นะครับ นี่นะ ชุดพร้อมแว่นตาเลย ชุด Mad Scientist นะครับ ก็คือนักวิทยาศาสตร์บ้าระห่ำนะ mad แปลว่าบ้านี่ใช่ไหมโคตรบ้าระห่ำ เออ โอเค ไอ้เหี้ยเกินโคตรยาวเลยกี่นาทีแล้วเนี่ยอ่ะผมก็จะมา มา test อุ้ยเหี้ยพกไฟกูอยากได้กว่าไอ้นี่อีก พกไฟมันหายากแล้วนะทุกคน อ่า เฮ้ย อะไรอะอุ้ยซานต้าจะมาแจกของเด็กๆเหรอ นี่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  อุ้ยเก็บสามเก็บสามเก็บสาม อุ้ยตาย อย่างไรก็เก็บสามมาทุกคน เก็บสามสยองขวัญนะ จะเคยได้ยินแต่เก็บสองสยองขวัญไง ขนาดพวกมีพวกปืนประมูลพวกมีดอะไรนะทุกคน แต่ผมก็มีแล้วมีแล้วเนี่ย แต่แต่ผมไม่ spoil นะ เออจะบอกย่อยๆก็ได้ว่า เราต้องตามหา Demon Hunter นะ แล้วก็ฆ่านะครับผม แล้วก็จะได้มีดมาพร้อมกับไอ้ตะเกียงนะครับผม ตะเกียงนี่แบบเป็นไฟฉายแบบนี้นะทุกคน โคตรเฟี้ยว แต่ Demon Hunter แม่งหาโคตรยากนะทุกคน โอเค เดี๋ยวผมขอ test อีกหน่อยแล้วกันนะ ก็แค่นี้เองอุ้ย fuck you เฮ้ย yo man กูใช้มีดเลย นี่กูใช้มีดเลย กูใช้มีดเลยแล้วกัน โอ้โห มันมีไอ้อันนั้นอะ ปืนนั้นค่อนข้างที่จะแรงนะ พกไฟ ผมต้องหาซื้อมาเล่นคู่กับกระบอกนี้บ้างซะแล้วนะทุกคน อยู่ไหนวะไอ้คนเมื่อกี้ ขับม้าชน แล้วก็ อุ้ย ไอ้เหี้ย กูจะตาย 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 นี่ยิง อุ้ย กูตาย เฮ้ย ไอ้นี่ไงที่ข้าวเมื่อกี้ กดดวงกูหน่อยมา ไอสัตว์ มา ไอ้อะไรเนี่ย เอ้ย อยู่นี่ เออ ยูโร โอดิเซ่อะ เฮ้ย ฮึบ เอ้า เอ้า ยังไงนี่ ยังไงนี่ เอ้า ชนะว่ะ อะไรนะ โอ้เลือดกูเหลือแค่นี้อะกูยืนให้มึงฆ่าเลยอะอะเลือดกูเหลือแค่นี้ฆ่ากูดิ ฆ่ากูเลย เออ มาเราก็จะ test ใช้ในการล่าสัตว์ด้วยเลยนะครับผม มา เดี๋ยวทิ่มมาแล้วอุ้ย อันนี้มันแจน ผมไม่รู้ว่าแจนเนี่ยมันจะมีโอกาส drop มีดหรือเปล่านะ แต่ที่รู้ก็คือ Demon Hunter มัน drop ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แจนนี่ เราอย่าไปยิงมันนะครับผม ให้เรากดตัว F เพื่อคุย เพื่อให้ item ของมันนะ แล้วเราก็จะได้ไอ้นี่มาเนี่ย ซองสองอันเนี่ย มันจะเอากลับมาให้เรานะ แค่กดคุยเฉยๆนะทุกคน กดตัว F เออ ไม่ใช่กดคุย กดให้ item item ก็คือซี่โครงเวดิโก้นะทุกคน แล้วก็พวกนี้ก็ใช้ซี่โครงใช้อย่างอื่นแลกมานะ แต่แต่ผมไม่บอกแล้วกัน เออ ค่อยเป็นคลิปหน้านะทุกคน สักพักนึงไปบอกตอนนู่นอะตอนหมดอีเวนต์อะบอกอย่างไรประโยชน์อะ มา ใช้ล่าสัตว์เลยดีกว่า ขออย่างเดียวอย่าอย่าใช้ล่าหมีพอ หมีแม่งหนังอย่างหนา นี่ไง พี่รู้พี่มันเร็วไอ้น้อง <laughs> คิด คิดเหรอ บูดนี่ไงบูดไอ้สัส <laughs> บูดแบบตรงตัวจัดอะ <laughs> เฮ้ยมึงแม่นยังอะแจน เอ้า หาคนฆ่าดีกว่าทุกคน เรียกแจนมาฆ่าตรงนี้ก็ได้นะ ถ้าแจนตายมันจะขึ้นว่าแจน remember this แจนจดจำคุณอะไรอะ โอ้ขี้เกียจแล้วเอาเอาเป็นว่าคลิปนี้จบลงแค่นี้นะผมขี้เกียจแล้วทุกคน เดี๋ยวค่อยรีวิวอย่างอื่นนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะทุกคน สวัสดีครับ